มาเติมแพ็ค <laughs> แต่ไม่เยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแพ็คที่ผมจะเติมนะ2แพ็คนี้นะครับผมอุ้ยส้มมาแล้ว มาแล้วว่าเป็นอะไร
คลิปนี้สนับสนุนโดยร้านเติมเกม Power Gacha อยากเติมเกมสแกนดิ และอย่าลืมสนับสนุนสตรีมเมอร์ด้วยนะ ขอบคุณครับ
จะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง jamecb นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับอยู่ในเกม Ragnarok กันอีกแล้วนะติดเล่นมากเลยนะครับช่วงนี้ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเติมแพ็ค <laughs> ที่ตอนนี้ผมจะบอกว่าผมมาเติมไปประมาณนึงได้แล้วอ่ะก็คือแต่ไม่เยอะมากนะครับก็จะซื้อแพ็คที่คุ้มๆก็อย่างเช่น Battle Pass อันนี้ก็ซื้อนะครับผมก็เติมมาเนาะมีอะไรอีกนะอาจจะมีแพ็คพวกแบบเนี่ย Best Seller ที่มันชอบขึ้นตรงนี้นะครับตอนที่เราแบบปลดล็อกอะไรบางอย่างแล้วก็จะเติม35 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ผมเพิ่งมาเห็นนะครับผมว่ามันมีอยู่ใน Carnival ด้วยนะก็คืออันนี้เลยนะครับผมก็เข้ามาใน Carnival เนาะแล้วอยู่ใน shop offer นี่นะครับผมก็นี่นะครับผมก็จะซื้อ2แพ็คนี้เนาะมันซื้อได้2ครั้งนะครับก็เดี๋ยวจะซื้อให้หมดเลยแล้วกัน2ครั้งผมก็จะได้ตั๋วสุ่มอันนี้5ใบ2ครั้งก็10อันนี้ก็11 12ใบนะครับผมอันนี้ก็ได้10ใบแล้วก็11 12เหมือนกันเนาะก็อันนี้ก็จะได้3ใบนะครับตั๋วสุ่มการ์ดระดับม่วงนะครับก็ประมาณนี้นะครับแพ็คที่ผมจะเติมนะ2แพ็คนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะไปเติมกันเลยดีกว่าก็ร้านที่ผมเติมนั้นก็จะเป็นร้าน Powerpay นะก็เนี่ยนะครับผมถ้าใครอยากจะเติมนะครับผมก็ทักเข้าไปได้เลยนะครับผมพอทักไปปุ๊บเขาก็จะส่งเป็นลิงก์โกเนี่ยนะครับไปยังช็อปนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้าช็อปอะไรประมาณนี้ก็คุ้มๆกันเลยนะครับผมอันนี้เมื่อกี้ผมกดไปแล้วนะครับผมก็ได้กดไป3แพ็คนะครับผมแล้วก็อันนี้2แพ็คเนาะอันนี้จะเป็นแบบแพ็คอื่นๆนะครับผมที่แบบเราอยากจะซื้อเพิ่มเติมแล้วก็สามารถมาเทียบราคาแล้วก็เลือกสตรีมเมอร์ด้วยนะครับผมก็ใส่ชื่อช่องผมไปก็ได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ทุกคนใส่ให้นะครับ <laughs> เอาแล้วชื่อช่องกูไปไหนนะโอเคก็นี่นะครับผมใส่ไปปุ๊บแล้วก็กดยืนยันไปแล้วก็โอนตังอะไรให้เรียบร้อยโอเคมาเข้าไปทุกคนโอเคครับกดร้อยมาแล้วเรามีอะไรบ้างเตรียมตัวซุ่มกันเตอร์ว่าเราจะได้อะไรโอเคครับไปเช็คในกระเป๋าก่อนว่าของครบหรือเปล่าเอาอะไรก่อนดีระวังสัตว์กับไอ้นี่เอาสัตว์ก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับผมก็สุ่มสัตว์ทั้งหมด14ใบนะผมสุ่มไปแล้ว55ครั้งครับก็ยังไม่ได้เลยไอสัตว์แดงมันได้ยากเหลือเกินกดไปแล้วกัน1ใบนะครับไปแล้วไอ้นกโง่เอ้ยเดี๋ยวเราแบบขออนุญาตแบบไอ้นี่หน่อยได้ไหมอ๋อแบบแอนิเมชันหน่อยแล้วกันจะได้แบบตื่นเต้นนะเพราะใบมันน้อยเนาะโอ้ม่วงอ่ะไม่แดงอ่ะเอ้ยทองวะด็อกเตอร์วะโอเคก็ได้ด็อกเตอร์ก็ยังดีเอาไปอัพได้นะครับโอเคอันที่2แดงไปดิโอ้ฟ้าเลยอ่ะอันที่3ม่วงไหมส้มไหมทองไหมม่วงส้มทองแล้วม่วงอย่างเดียวเลยฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลย <laughs> โอ้โหฟ้าไปดิรอบนี้ม่วงทองไหมทองก็ไม่ทองด้วยเหรอโอ้โหไปรอบนี้ยังไงโอ้โห วันนี้นะขอสลับก่อนสลับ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 โอเคไป64รอบ ม่วงส้มทองโอ้โหไม่เลยกดไปเลยแล้วกันไอ้เหี้ยแบบว่า เตียงดวงไปเลยโอ้ยไม่จะได้ม่วงเฉยวะได้ชิปโอ้มันไม่ค่อยจะได้แล้วมันได้รีก่อนได้รีก่อนเด้มาข้างนอกก่อนเด้มันเละอย่างเงี้ยลูกเพ่ เพียงแค่3ใบเองนะครับ โอ้โห จุกๆไปเลยส้มม่วงส้มทองโอ้โหไอ้เหี้ยตัวเดิมเป๊ะ ครบทุกอย่างฮะขาดอย่างเดียวก็คือสัตว์แดงแม่งสุ่มยากจริงนะสัตว์แดงต้องรอการันตีอย่างเดียวแล้วมั้งนะอีกกี่ใบวะเนี่ยจะได้การันตีสัตว์แดงนะอยากได้ซามูไรอ่ะโอเคต่อไปก็ อะไรวะก็มาทั้งหมดอันนี้13แล้วก็ใบอันนี้อีก3ใบก็ไปอันโบก่อนแล้วกันนะฉีดน้ำไปก่อนแล้วกันว่าจะได้อะไรไปโอ้โหสีฟ้ามาก็กดข้ามได้เลยมั้งเนี่ย ตามอีกหนึ่งครั้งโอ้ยมือสีน้ำมาเลยดีนี่ในเสื้อมาเลยดีไปสีส้มมาเฮ้ยสีม่วงวะได้อะไรวะสีม่วงโอ้โหอันเดิมเป๊ะกูมีแล้วไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ยอะไรอีกสีส้มไม่ออกเลยเหรอ โอ้ฟ้านี่กดข้ามได้เลยสีส้มออกมาฮะ อู้สีม่วงอีกแล้วได้อะไรอันนี้เป็นอะไรหน้าเหรอเฮ้ยหน้าก็ได้อยู่หน้าได้อยู่ อู้ม่วงอีกแล้ว ไม่ได้กระต่าย อันนี้แหละส้มโอ้โหส้มจีเลยอันนี้ต้องส้มแล้ว ตู้ม่วงอีกแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยจะมี crit damage ด้วยนะ เฮ้ยส้มมาสักอันดิโหก็เกินไปที่จะไม่ให้ส้มเฮ้ยนี่มาสองอันแล้วไอ้สัตว์แบรนด์อื่นบ้างดีโอ้โหอยากได้ส้มอ่ะม่วงอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับม่วงก็จะซ้ำๆแล้วหลังๆมา ปิวเฮ้ยส้มมาแล้ว มาแล้วว่ะเป็นอะไร เป็นอะไรเป็นเสื้อไปเฮ้ย เป็นเสื้อตามคำขอไอ้เหี้ยเฮ้ยตึงเกินไปบ้าไอ้น้องโอ้นี่แค่กี่บาทเองนะครับไอ้สัส กูได้เสื้อมาแล้วโอ้ยังสุดเฮ้ย ตึงจัดอะ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเป็นไปได้ไงวะโคตรดีนะครับเสื้อมันบวก stat ดีมากมันเนี่ยบวก P attack P damage แล้วก็ M damage นะครับผมแล้วดูดิโอ้โหฮิวอีก โคตรตึงมาต่อไปจะได้อะไรส้มไปอีกอันหนึ่งไป ติดต่อกันไปเลยเอ้ยไหนๆก็ซูมแล้วครับเอาเอ้ยจริงๆก็มีแค่เสื้อนะที่อยากจะได้เพราะว่าอย่างอื่นก็ไม่ค่อยแล้วอะเดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวไปสุ่มการ์ดต่อดีกว่าจะเก็บไว้พรุ่งนี้นะเพราะพรุ่งนี้มันจะอัปเดตใหม่มาสุ่มการ์ดอีก3ใบนะครับปิดคลิปจบคลิปนี้ก็อีกการ์ดอีก3ใบแล้วกันนะก็นอนๆไปพุ่มทองไปเลยโอ้ยอันนี้น่าจะการ์ดกากแหละก็เป็นสาย mage นะครับไม่ใช่สายกู <laughs> การ์ดมูเนี่ยการ์ดม่วงไม่มาเลยนะครับมาแต่ฟ้าว่ะการ์ดเอาขอการ์ดให้ได้ใช้ก็พอเอ้ยอันนี้ได้ใช้อันนี้ได้ใช้อยู่บอสเบิร์ดอะไรไม่มาละการ์ดม่วงการ์ดม่วง การ์ดม่วงไปดิ โอ้ยอันนี้ไม่เอาไอ้เหี้ยการ์ดเดิมเลยอันนี้เอามารอเอาเวกได้เลยนะครับการ์ดแคมป์เนี่ยโอเคทุกคนแล้วเรามาใส่โชว์รอๆไปหน่อยแล้วกันนะก็แบบว่า ไอ้สัตว์ดูงานเท่ขึ้นมา100 ล้านเท่าแต่จริงๆปากตัวนี้มัน อันนี้มันเป็น DEX 2อ่ะ อันนี้มันเป็นอะไร luck สร้าง damage ต่ออันนี้ดีกว่านะ อันนี้ได้อันนี้เจาะรูไปแล้วนะครับผมไม่น่าไปเสียเจาะรูเลย โอเคก็ได้เสื้อมาใส่แล้ว ก็เฮ้ยดูดี damage ขึ้นมาเท่าไหร่ตัวไม่ดีนี่ทำไม่ได้เนี่ย <laughs> โอเค ขิงกันมากพอแล้วก็มีอะไรอีกวะฝากติดตามคลิปต่างๆ ใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
1.